เดินเขาที่คาสเบกินะ เริ่มจากการตุนอาหารที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหลังจากนั้นเริ่มเดิน จะมีเส้นทาง trekking ให้นี่ แล้วก็จะมีโหนเชือกนิดหน่อยขึ้น ถนนแล้วก็ไปต่อที่ภูเขา เขาจะทำทางให้เราเดินนะ
โอเค
ทางดีเลยอันนี้เดินไปสักพักฝนลงเม็ดไม่เป็นไรเตรียมพร้อมมาดีไทยแลนด์2คน คนหนึ่งสีส้ม คนหนึ่งสีชมพู วิวข้างหลังก็เป็นวิวอะไร ภูเขาหิมะไงเออน่ะแดดออกเห็นไหม อากาศเปลี่ยนมากขึ้นเขามาแล้ว เย่สวยมาก นี่วิวจากหน้าโบสถ์ลืมบอกไปเราขึ้นเจอเจติ Church นะ Trinity Church นี่คือโบสถ์โบสถ์เก่าแก่มาก เป็นโบสถ์ของนิกายออร์โธดอกซ์นั่นคือกำลังปิดปรับปรุงอยู่ เรามาถึงปุ๊บแล้วก็ไหว้ทำพิธีเสร็จนะ ก็ฝนตั้งเขาอีกแล้ว อันนี้น่าจะ
ไป
เรียกว่าหาใหญ่หาหลวงนะ
ขากลับ
คำเมือง
อย่างไรคะขากลับ
ก่อนลงจากโบสถ์ก็
ไม่รอดแน่นอนบอกเลยว่า
ทรงเครื่องทรงให้เรียบร้อยก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่ไหมนะไป
เทวดาประทานพรให้แล้วสาธุ
เริ่มเลยคนก็เริ่มทยอยลงกันละหนาวด้วยเนี่ยตอนเนี้ยอันนี้คือลงมาแล้วหรือจะบอกว่าข้างบนคือแบบลูกเห็บตกจ้า เป็นลูกเห็บแบบมันไม่เหมือนลูกเห็บที่พะเยาอ่ะเธอ มันเป็นลูกเห็บแบบปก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 อย่างเงี้ย ฉันแบบฉันต้องหลบก่อนเลย ถ้าฉันลุยมานะ ฉันตายหนาวตายแน่นอนอันนี้ฉันก็ต้องกลับเส้นทางเดิมนะ เส้นทางก็
อืมลงมารอบละ
ลื่นนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ฉันเริ่มรีแลกซ์ละ
เฮ้ยสละนายจริง
เพราะว่ามัน แบบสวยอ่ะอันเนี้ยฟ้าเปิดหลังฝน อันนี้ผู้นำทางของเรา